คือแดนสิบเป็นแดนที่เราเอาผู้ต้องขังที่มีความผิดจากคดียาเสพติดหรือว่าโทรศัพท์นำมาขังที่นี่ ตัดวงจรยาเสพติดไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องกัน
เครื่องบอดี้สแกนเทคโนโลยีล่าสุดที่ถูกนำมาใช้ในการเอ็กซเรย์ทั้งผู้ต้องขังและเจ้าหน้าที่เพื่อสกัดกั้นยาเสพติดไม่ให้เข้าไปภายในเรือนจำเทคโนโลยีล่าสุดที่ถูกนำมาใช้ป้องกันไม่ให้มีการนำสิ่งผิดกฎหมายอย่างยาเสพติดเข้าไปถึงภายในเรือนจำหากมีสิ่งแปลกปลอมผลการเอ็กซเรย์ผ่านหน้าคอมพิวเตอร์จะแสดงให้เห็นทันที
อย่างในตัวอย่างอย่างนี้อย่างบุคคลภายนอกก็เหมือนกัน ผู้ต้องขังเนี่ยผู้ต้องขังเนี่ยก็เหมือนกันนะครับผู้ต้องขังที่ออกข้างนอกเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ควบคุมอย่างอย่างใกล้ชิดนะครับ ตอนเข้ามาก็จะเข้าเครื่องบอดี้สแกน นะครับเราจะดูว่าภายในร่างกายเขาเนี่ย เอาอะไรเข้ามามั่ง
แต่อาจยังไม่เพียงพอสำหรับผู้ต้องขังแดนสิบแดนที่ผู้ต้องขังทุกคนล้วนแต่เคยเป็นเครือข่ายขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ต้องคดียาเสพติดโทษร้ายแรงมาตรการที่มีอยู่ต้องเข้มงวดยิ่งกว่านักโทษแดนประหาร กำแพงปูนรั้วลวดหนามและรั้วไฟฟ้าที่ป้อม สิบแปด และ สิบเก้า จะมีเจ้าหน้าที่คอยจับตาดูผู้ต้องขังและบุคคลภายนอกตลอดเวลาเพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุบุคคลภายนอกนำยาเสพติดโยนเข้ามาในเรือนจำแดนสิบมาแล้ว ที่เห็นเป็นอาคารสี่ชั้นสิบสี่ห้องที่สร้างขึ้นแยกขังเดี่ยวผู้ต้องขังทั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองคน ขนาดห้องจำกัดกว้างหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตรลึกสองเมตรจัดเครื่องใช้เป็นผ้าห่มสามผืนป้องกันไม่ให้ผู้ต้องขังใช้ซุกซ่อนอุปกรณ์สื่อสารหรือยาเสพติดเพราะต้องมีการตรวจค้นเป็นระยะเพราะที่ผ่านมาผู้ต้องขังมักคิดหาวิธีตบตาเจ้าหน้าที่ได้อย่างแยบยลเสมอ ในระยะ สองถึงสาม เดือนแรกที่ถูกคุมขังผู้ต้องขังจะไม่มีสิทธิ์ออกไปไหนไม่สามารถพูดคุยติดต่อกับผู้ต้องขังรายอื่นเพื่อตัดวงจรการสื่อสารทุกช่องทางของเครือข่ายยาเสพติดและแยกรายชื่อผู้ต้องขังในเครือข่ายยาเสพติดว่ามาจากที่ไหนบ้างมีกลุ่มใดเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบควบคุมดูแล
เราจะทำแยกออกมาทั้งเครือข่ายทั้ง คนที่เป็นคนมี power ทางด้านการเงิน เราจะทำเป็นแผ่นชาร์จแล้วก็ส่งควบคุมกลาง นะครับแล้วก็รายงานกรม ราชทัณฑ์ ถ้าคนไหนที่มีพฤติการมาก ทางเรือนจำก็จะส่ง บุคคลเหล่านี้ ไปคุมขังที่อื่นอย่างเช่นเรือนจำกลางเขาบิน ขึ้นซุปเปอร์แม็ก เป็นการตัดวงจรอีกครั้งหนึ่ง
แม้จะผ่านระบบบอดี้สแกนที่ด่านนอกแล้วแต่หากจะเข้ามาแดนสิบทุกคนจะต้องผ่านเครื่องสแกนอีกครั้งและก่อนขึ้นเรือนนอนผู้ต้องขังจะต้องถอดเสื้อและห้ามสวมกางเกงชั้นในเพื่อให้มีการตรวจค้นได้อย่างละเอียดและแม้แต่เจ้าหน้าที่หากจะเข้าแดนนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมกำลังเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เองเพราะหากเอ่ยถึงแดนสิบคือแดนอันตราย ขณะที่จากสถิติพบการลักลอบนำยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือเข้าเรือนจำแห่งนี้ลดลงเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเรือนจำมีมาตรการตรวจค้นทุกวันและมาตรการที่รัดกุมขึ้น
หลังจากควบคุมในแดนสิบเสร็จสามเดือนครบกำหนด เราจะกลับมาสู่แดนกันเดิม โดยให้ผบ.แดนควบคุมเป็นการพิเศษอีกประมาณหนึ่งเดือนครับ ปัจจุบันนี้นะไอ้การขนย้ายหรือว่าการนำเข้ายาเสพติดในเรือนจำเนี่ยเรายังตรวจสอบไม่เจอเลยนะครับ ก็หลังจากมีนโยบายของรัฐบาลและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้ว เรือนจำทุกเรือนจำก็เคร่งครัดนะครับ การดำเนินการตรวจค้น การจู่โจมตรวจค้นเราก็ทำกันทุกวัน
แต่ก็ยังพบเครือข่ายยาเสพติดที่ถูกจับและซักทอดถึงตัวการใหญ่ในเรือนจำแต่ก็ยากที่จะแกะรอยตามหาตัวหรือไม่มีหลักฐานจะเอาผิดได้ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่ถูกจับมารวมกันในสถานที่จองจำจึงอาจกลายเป็นการรวมสายของเครือข่ายที่ยิ่งปราบยิ่งเพิ่ม ทีมชกยี่สิบ รายงาน
ชกยี่สิบตอนหน้าอดีตผู้ต้องขังคดียาเสพติดเปิดใจเคลียร์เส้นทางเครือข่ายค้ายาในเรือนจำหาเงินสู้คดีขณะผู้ที่ถูกจองจำส่วนใหญ่ยังไม่ใช่ผู้บงการตัวจริง